皆さんこんにちは。yuki yuku Facebook ページの皆さんこんにちは。สวัสดีค่ะทุกคน yuki yuku Facebook Page สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยูกิจะมาตอบคำถามเพราะว่าคราวที่แล้วอะยูกิตั้งคำถามไปในเพจ Facebook ใช่ไหมคะว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่นบ้างคะยูกิเซนเซจะได้มาเล่าให้ฟังนะคะ แล้วสำหรับคนญี่ปุ่นนะคะ日本人の皆さん、タイについてもっと知りたいことがあるという質問でした。今回はすべての質問を答えようと思ったんですけど、日本人全員とかタイ人全員という答えではなく、あくまで私の個人の意見として答えようと思います。แล้วก็ในคำถามนะคะ อาจจะมีคำถามที่เกี่ยวกับว่าคนไทยคิดยังไง คนญี่ปุ่นคิดยังไง แต่ว่ายูกิอยากจะบอกว่าวันนี้ที่ยูกิจะตอบไปทั้งหมดอ่ะก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เพราะว่าคนทั้งคนไทยทั้งคนญี่ปุ่นก็อาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ คอมเมนต์นะคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ友達になって友達になろうね。 <laughs> 私は香港から来ました。あ、私はね、香港大好きなんですよ。旅行で2、3回くらい行ったんですけれども、一番好きなのは香港ディズニーランドです。สวยน่ารักมากครับ ขอบคุณค่ะ รูปนี้ยิ้มน่ารักขอบคุณค่ะ ขนมญี่ปุ่น ขนมญี่ปุ่น เดี๋ยวคราวหน้ายูกิอาจจะหาขนมญี่ปุ่นชนิดต่างๆ แล้วก็มาอธิบายให้ทุกคนฟังนะ แต่ว่าขนมญี่ปุ่นที่ยูกิชอบมากก็คือโมจิค่ะ ชอบกินโมจิมันแบบหนึบๆ สาวญี่ปุ่นชอบหนุ่มไทยบ้างไหมและแบบไหนครับ ในแบบที่ชอบและไม่ชอบ จริงๆเพื่อนยูกิที่เป็นคนญี่ปุ่นน่ะ ทุกคนก็ค่อนข้างจะชอบคนไทยนะ เพราะบอกว่าผู้ชายไทยอ่ะใจดี แล้วก็ส่วนตัวยูกิเองอ่ะแบบที่ชอบก็คือคนที่ใจดี แล้วก็เป็นคนที่คิดบวกอะค่ะ เพราะว่าเวลาอยู่ด้วยกันแล้วแบบเราก็จะแบบคิดบวกไปกับเขาเนาะ แบบที่ไม่ชอบก็คือคนที่คิดลบ เพราะว่าเหมือนเราจะได้แบบได้พลังลบมาตลอดเวลาเลยอะ เราก็จะไม่ค่อยชอบค่ะタイって何が有名で食べ物何か美味しいですか？有名の食べ物ですか？ต้มยำกุ้งとか、あとガパオとか、あとグリーンカレーとかですね。あ、パッタイも美味しいです。パッタイもおすすめです。
ทำไมคนญี่ปุ่นพูดว่ากระเพราไก่เป็นกะเพราไข่ตลอดเลยครับ กะเพราไก่นะคะ ไก่มันจะเป็นตัวคะแล้วก็ตัวอิค่ะ อ่ะ อ๋อเอาใหม่เอาใหม่ขอโทษขอโทษกะเพราไก่มันก็ต้องเป็นตัวคะและมีตัวเต้นๆนะคะ แล้วก็เป็นตัวอิมันก็จัดว่าไก่เป็นเหมือนแบบไก่แบบ GA อะค่ะ แต่ว่าที่เขาพูดเป็นกะเพราไข่มันอาจจะเพราะว่ามันเป็นตัวคะแล้วก็เป็นตัวอิมันก็จะเป็นตัว K อะค่ะก็เลยอาจจะฟังเป็นว่ากะเพราไข่อย่างเงี้ยค่ะ ทำไมคนญี่ปุ่นชอบกินผักชีครับ จริงๆอะมีคนที่ชอบกับคนไม่ชอบเยอะเหมือนกันนะ เพื่อนที่ไม่ชอบก็คือแบบ ไม่ใส่ผักชีกินไม่ได้เลย แต่ว่าคนที่ชอบอะเขาบอกว่าแบบกลิ่นนะคะกลิ่นมันเวลาใส่ในน้ำซุปแล้วน้ำซุปรู้สึกว่าแบบกลิ่นหอมมากเขาก็เลยชอบค่ะ เขาว่าผู้หญิงญี่ปุ่นเป็นยอดศรีภรรยาที่สุดในโลก ซื่อสัตย์ ที่สุดด้วยใจเด็ดด้วย สวยงามน่ารักอบอุ่นที่สุดจนคนสมัยก่อนบอกว่ามีภรรยาต้องมีให้ได้แบบชาวญี่ปุ่นจริงไหมครับ คนก็ เรียกว่าอะไรดีคะก็อาจจะมีคนหลาย ๆ แบบเนาะแต่ว่าคนญี่ปุ่นที่เป็นศรีภรรยาก็มีเยอะค่ะ ขอให้ทุกคนได้เจอแต่คนดี ๆ นะคะあなたを愛してる愛してるよありがとうอาหารญี่ปุ่นตลาดปลาโทโยสุค่ะ อุ๊ยได้เลยเรื่องอาหารเนี่ยยูกิชอบมากเพราะว่ายูกิอะชอบทำอาหารด้วยโดยเฉพาะอาหารญี่ปุ่น อยากรู้ครับยูกิซังมีวิธีไหนที่ทำให้สนิทกับคนญี่ปุ่นเร็วขึ้น พอดีเป็นคนพูดญี่ปุ่นอยู่แล้ว เวลายูกิสนิทกับเพื่อนได้เร็วนะคะ ส่วนใหญ่เราจะมีงาน อดิเรกอะไรคล้ายๆกัน เช่นแบบว่าเพื่อนชอบร้องคาราโอเกะอย่างเงี้ยก็จะไปด้วยกัน ชอบฟังเพลงคล้ายๆกัน แต่ว่าถ้าอยากสนิทกันเร็วนะยูกิว่าก็ อาจจะออกไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆค่ะ แล้วก็ชวนคุยบ่อยๆ ถามว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร เราชอบอะไรไม่ชอบอะไรค่ะ ชอบสาวญี่ปุ่นจ้า ไดสกิไดสกิไดโอ สาวญี่ปุ่นนี้นิยมเที่ยวที่ไหนกัน ถ้าในไทยนะคะ ส่วนใหญ่เพื่อนที่ไปเที่ยวกันอ่ะจะชอบไปเที่ยวที่พัทยา ตรอกข้าวสาร แล้วก็ตลาดน้ำ แล้วก็ไปตามคาเฟ่ค่ะ ถ้าที่ญี่ปุ่นเหรอ ถ้าเป็นเด็กๆหน่อยอะค่ะ เด็กๆหน่อย เด็กมหาลัย เด็กมัธยมอาจจะไป ฮาราจูกุ ชิบูย่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปเที่ยวตามต่างจังหวัด หรือว่าเขาจะจับกลุ่มไปดิสนีย์แลนด์ก็เยอะเหมือนกันค่ะ อยากให้แปลงเนื้อเพลงญี่ปุ่นเป็นเนื้อเพลงไทยหน่อยครับ อยากลองตามได้เลย เดี๋ยวไปเลือกเพลงมาให้นะ อ๋อโอเค คอมเมนต์คร่าวๆนะคะ อันนี้ก็ตอบไปหมดแล้วเนาะที่เป็นคอมเมนต์ แล้วก็ ไว้ยูกิจะมาตั้งคำถามอีกนะคะ เพราะว่าจะได้มาคุยกับทุกคน เราจะได้รู้จักกันมากขึ้น 見てくれてありがとうございます。バイバイ。